บริษัท ดองกิ ประเทศไทยจำกัด ร้านค้าอันดับหนึ่งด้านสินค้าประเภทของใช้และอาหารคุณภาพดีนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ในเครือบริษัท แพน แปซิฟิค อินเตอร์เนชั่นแนล โฮลดิ้ง จำกัด PPIH เปิดตัว ดอง ดอง ดองกิ สาขาที่ สาม ซีคอนสแควร์ ศรีนครินทร์อย่างเป็นทางการ ถือเป็นการเปิดสาขาในแถบชานเมืองย่านธุรกิจการค้า ฝั่งกรุงเทพตะวันออกครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมชูคอนเซปต์ Japan Brand Specialty Store ที่นำเสนอสินค้า ผลิตภัณฑ์ และอาหารนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น หรือแบรนด์สินค้าที่ผลิตในญี่ปุ่น พร้อมตั้งเป้าสู่การเป็นร้านค้าประจำบ้านที่สามารถมาใช้บริการได้ทุกวัน ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของทุกคน อีกทั้งยังส่งต่อเสน่ห์ของอาหารและวัฒนธรรมญี่ปุ่นให้ขยายออกไปเป็นวงกว้าง โดยพร้อมเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบแล้ววันนี้ ณ ชั้น บี หนึ่ง ซีคอนสแควร์ ศรีนครินทร์
はい、えーと、他の店舗と違うところにつきましては、やはりあの初の郊外出店になりますので、タイ人のお客様があの非常に多いと感じておりますので、えー、日本の調理が簡単にできるミールキット、まあ、カッティングしてあるセットですね。そういったものや、あの冷凍食品、温めるだけですぐ日本の食品、味がわかる商品を多数取り揃えております。
ก็สิ่งที่แตกต่างที่สาขาอื่นนะคะที่ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดที่ไกลจากในเมืองนิดนึง แล้วตรงนี้ก็จะให้เหมือนกับสินค้าถึงที่ลูกค้าคนไทยเยอะกว่านี้อีกอะค่ะ แล้วก็สินค้าที่ขายชื่อในร้านที่แตกต่างกับสาขาอื่นก็จะเป็นสินค้าที่ทำอาหารที่ในบ้านได้ที่ง่ายนะคะ ก็คือไม่ต้องเหมือนกับมี skill สูงก็ได้แต่ว่าใครก็ทำได้ก็คือจะเป็นจุดตรงนี้นะคะ
あのバンコクの都市から離れたところには出店したいと思っていたんですが、まあ、今回ご縁もありまして、あのオーナーの方紹介していただいて、非常に、あの豊かな街と、あのタイのお客様があの活気、活気がある状況がありましたので、あのこの場所に、えー、オープンすることを決めさせていただきました。
ก็ก่อนหน้านี้ทางดองกี้ก็มีเหมือนกับคิดว่าอยากเปิดสาขาที่แถวตรงนอกจากในกรุงเทพอะค่ะ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นมีโอกาสที่การมีการแนะนำทาง owner ก็คือมีโอกาสเปิดที่ตรงนี้นะคะ นอกจากนั้นก็มีลูกค้าที่เป็นคนไทยที่มาเที่ยวตรงนี้ก็เยอะอยู่ หรือว่าอยู่ปัจจุบันที่ตรงนี้ก็เยอะอะค่ะ ก็คือเป็นจุดประสงค์ที่ทำไมมาเปิดที่ตรงนี้นะคะ
私たちはあの日本の商品をお客様に伝えたい思いが一番にあります。あのここタイ人の方が非常に多くいらっしゃいますので、あの日本をあの楽しんでいただければ、あのそれが私たちの一番の願いだと思っております。
ก็คือความหวังของทางดองกี้นะคะ ที่ตรงนี้ก็คืออยากให้แต่ละคนที่เป็นคนไทยนะคะ รู้จักสินค้าญี่ปุ่น ได้ชิมลูกอาอาหารญี่ปุ่นต่างๆ ก็คืออยากมีจุดประสงค์ตรงนี้นะคะ
はい、えーと、主には Facebook と Instagram が中心となっております。
ก็สิ่งอ่าของเราจะเป็นอ่าลงสื่อตรงที่อ่า Facebook หรือว่า Instagram นะคะ
とあのーえーと、今、あのーステイホームもありますから、あの私たちはあのグラブさんと提携させていただいて、あのラストワンマイルのお客様にあの商品が届くようにあの展開しております。
ก็คือเนาะ
また、またあの県外の方にも商品が届くように、あのショッピー様と提携させていただいて、あの通信販売をさせていただいております。
ก็คืออ่าสินค้าที่ดองกี้ที่สาขานี้ก็มีอยู่แล้ว แต่นอกจากนั้นก็คือสถานการณ์โควิด เราก็คืออ่าบางท่านก็จะอยู่บ้านบ่อยใช่ไหมคะทางเราก็จะมี Grab ส่งที่บ้านก็ได้ หรือว่าเป็น Shopee ก็คือสั่งส่งที่นอกจากกรุงเทพต่างจังหวัดได้อยู่นะคะ